มาจอบรับลูกชายจ้ะ มื้อนี้โทรหาเพิ่นบ่ติดเนาะ เพราะว่าเหมือนเพิ่นปิดไอ้ บ่มีอันแบตเตอรี่นะคะ ก็เลยมารอเพิ่นเนาะ มารอรับเพิ่น พอดีว่าบอกอ้ายเพิ่นไว้เนาะค่ะ ว่าเอาน้องมานำเนาะ เพิ่นก็เอามาอีหลีจ้ะ <laughs> มาแล้ว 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 อุ้ย วันนี้มีกี่ไข่ วันนี้มีสามไข่ เอามันโดด โอ้ย วันนี้น้องไก่เราไข่สามฟอง Kom, plukk เร็วๆ Vi har tre.
Tre?
Ja.
Kan du med?
Ja, vänta.
Jeg?
Ja, tre. เอามันโดดอ่ะ นี่ ไป เข้าไป เอาค่อยๆ นะลุงนะ ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
Mamma, har du kylling som spiser plastikk?
Ja, men det gjør det.
Hæ?
Det gjør det.
Jeg spiser plastikk.
Nei, det er ikke spise. Det er bare
Hakke?
Ja, så. Tre. Wow, flink.
Ja. Kom igjen med lille.
สวัสดีค่ะ เบิ่งตีบ่ได้มาเก็บอันนี้เนาะ ก็เป็นแข็งแล้วจ้ะ นี่ พวกแครอทก็บ่ได้เก็บจ้ะพี่น้อง ตอนนี้แปลงผักก็จะประมาณนี้แล้วจ้ะ แข็งแล้วเนาะ ดินก็น้ำแข็ง เอ้ย ไม่ใช่ หิมะแข็งแล้วจ้ะ หิมะแข็งแล้ว มาดู นี่ หัวไชทงไชเท้ากะบ่ได้เก็บขึ้นค่ะ บ่ได้กู้ขึ้น ยังมีผัก เดี๋ยวอันนี้ถ้าเกิดว่าปีหน้าหิมะละลายเพิ่นก็กลับขึ้นมาคือเก่าจ้ะ อันนี้ก็เป็นอันกะหล่ำดาวเนาะค่ะ ตอนนี้ต้นเพิ่นบ่อันนี้แล้ว หนอนมันกินตีก็เลยบ่อยากอันเพิ่นจ้ะ บ่อยากจับเพิ่นเนาะ อันนี้เป็นคะน้าจ้ะ <laughs> ขะแนงคะน้า หมากอันนี้ก็บ่ได้มาเก็บเอาเมล็ดมันจ้ะ จะไปให้น้องไก่บ่จ้ะ เก็บไปให้น้องไก่เรา ให้เพิ่นจิกเล่นไหมจ้ะ เดี๋ยวก็มาเก็บฟืนค่ะพี่น้อง ขนฟืนเข้าในบ้านจ้ะ เพราะว่าเอาไว้มันแห้งเนาะจ้ะ มื้อนี้มีแดดจักหน่อยแต่ก็หนาวค่ะ เดี๋ยวตอนเที่ยงก็สิได้ไปประชุมลูกแล้ว พามันหลุดไปประชุมไอโอกุดจ้ะมื้อนี้ ป่าเนาะ แต่ก็ว่าเข้าไปก็สิพอได้กินอยู่ค่ะ เห็ด แต่ว่าบ่ได้เข้าไปจ้ะ บ่มีไผเบิ่งเด็กน้อยให้ ไป ไปขนฟืนกันจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องจ้ะ สวัสดีพี่น้องอีกรอบนึงนะจ๊ะเนาะ มาขนฟืนค่ะพี่น้อง มาเก็บฟืน อันนี้ซุปยังไม่แห้งเนาะ จะเอาของข้างบนเนี่ยค่ะ เพราะว่าตีสิเอาไปไว้ในห้อง ในบ้านนะคะ เพราะว่ามันจะได้แห้งเนาะ พี่น้องเก็บไปเล็กน้อย ไว้ในบ้านก่อนค่ะ มันต้องตัดไป ต้องตัดไปก่อน แล้วจะไปหาหมอเนาะ จะไปถิ่มไว้ข้างในนะจ๊ะ เพิ่นแห้งค่ะ แล้วตีก็สิมาอัปเดตข่าวพ่อใหญ่ให้ฟังเนาะจ้ะเนาะ พี่น้องหลายคนกะยังถามไถ่กันเข้ามาอยู่เนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใด ออกมาบอกสู่ฟังแหน่เด้อ เป็นห่วงพ่อใหญ่นะคะ ตีก็ต้องขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะคะ ที่ยังเป็นห่วงนะคะ คอยถามข่าวถามคราวกันเนาะจ้ะเนาะ ส่วนพ่อใหญ่เนาะค่ะ มาเมื่อวานตีกะรอโทรศัพท์ลาวจนค่ำเนาะค่ะเนาะ ตีส่วนตัวตีบ่กล้าโทรไปหาลาวนะคะ กลัวลาว กลัวหมอแบบว่า เขาเรียกนะ ให้หยูกให้ยาลาวเนาะ กะบ่ได้โทรไปรบกวนลาวนะคะ ก็รอแค่ลาวโทรมานะคะ แต่ว่าตัวลาวเองน่ะ ก่อนจะไปนอนโรงพยาบาลเนาะ หว่างวันจันทร์เนาะค่ะ ลาวก็ได้บอกตีแล้วเนาะค่ะ ว่าบ่ต้องโทรไป เดี๋ยวลาวสิโทรกลับมาเองเนาะค่ะ ถ้าเกิดว่าจั่งใดลาวสิโทรหาจั่งซี้นะคะ แล้วก็มื้อวานเนาะ ตีก็รอ รอ รอฟังข่าวจากลาวนะคะ ยามมื้อเช้าก็บ่เห็นออนเนาะ จะโทรไปก็ย้านว่าเพิ่นรักษาอยู่จั่งใดจั่งซี้นะ กะบ่กล้า ก็รอ รอ รอฟังข่าวนะคะ จน 4-5 โมงแลงเนาะ ค่ำแล้ว ลาวโทรมานะคะ คือแบบว่าวินาทีนั้นนะ ตีเห็นตีจะฮ้องไห้เนาะ คือโทรมาแบบว่าอยู่ในสภาพแบบว่ากำลังฟื้นนะคะ กำลังฟื้น กำลังงัวเงียนะ แล้วเครื่องอุปกรณ์กะยุ่งระยางอยู่เนาะ ตีก็ตกใจ ตีก็เลยถามลาวว่า เฮ้ย เธอได้ผ่าแล้วบ่ ตีว่า คือความคิดของตีน่ะ ตีบ่ได้คิดว่าลาวจะผ่าเหมือนเมื่อวานเนาะ ลาวบอกว่าลาวเพิ่งฟื้น ลาวเพิ่งตื่น ว่าซั่นว่า ฉันโอเค ฉันโอเค ฉันตื่นมาแล้ว ฉันปลอดภัยแล้ว ว่าซั่นว่า ตีเห็นลาวตอนแรกเนาะ ก็ตกใจ เห็นถอดเสื้อผ้า เห็นใส่ชุดโรงพยาบาลน่ะนะคะ แล้วก็มีสายมีหยังเนาะ แล้วตีก็เลยบ่ได้ถามหยังหลาย แล้วก็บอกว่าลาวโอเคแล้ว ลาวตื่น ลาวฟื้นแล้ว ว่าซั่นว่า ก็จะทักทายเมียกับลูกบ่กี่คำค่ะ ก็บอกว่า เออ เดี๋ยวแต่ฉันจะโทรหาใหม่เนาะ กะ หายไป หายไปโดนเติบค่ะ ตีก็บ่เห็นออนบ่เห็นหยัง ก็เป็นห่วงอยู่ว่า เอ๊ะ ลาวสิเป็นหยังบ่จั่งซี้นะ ก็รอฟังข่าว ก็หายไปประมาณอีก 3 ชั่วโมง 4 ชั่วโมงเนาะจ้ะ ตอนตีจะขึ้นนอนเนาะ แล้วก็โทรมาอีก เออ โทรมาอีก ตอนนี้โอเคค่ะ เห็นสีหน้าสีตายิ้มแย้มแจ่มใส เว้าหยอกเว้าหยังกับเมียได้ ก็ตอนแรกๆ นั่นค่ะ ตอนโทรมารอบแรกน่ะ หน้ายังซีดยังเซียวอยู่เนาะ ก็บอกว่าเจ็บคอเจ็บหยังจั่งซี้ค่ะ บัดนี้รอบที่สองมาถือฮู้ว่า โอเคดีขึ้น แล้วตอนที่ลาวผ่ารอบแรกน่ะ ลาวเหมือนกับยังงงๆ อยู่แม่นบ่ล่ะคะ รอบที่สองลาวก็เว้าได้หลายขึ้นเนาะ แล้วก็เลยบอกตีว่าหมอน่ะผ่าตัดนะคะ ผ่าตัด คือจั่งที่ตีเคยเว้ากับลาวก่อนหน้านี้ว่า ถ้าเป็นบ้านตีเนาะ เพิ่นจะผ่าแล้วเพิ่นจะเอาถุงของเสียนะคะ เอามาไว้หน้าท้องเนาะ ลาวก็บอกตีว่าสำหรับลาว เคสลาวบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ เพิ่นว่าบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น เพิ่นว่าหมอจะใส่กล้องผ่า แล้วก็ใช้เวลารักษาประมาณ บ่ให้ยกของหนักนะคะ ประมาณ 6 อาทิตย์ เพิ่นว่าจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้พอเมื่อวานเพิ่นก็บอกตีว่าแม่นความเจ้าอีหลี ว่าซั่นว่าเขาเจ้าผ่านะคะ ผ่าตัดนะคะ เปิดแผลแล้วก็เอาเหมือนกับให้ใส่ถุงนะคะ ระบายของเสียข้างนอกเนาะ นั่นล่ะ ตีก็เลยว่าบ่เป็นหยัง บ่เป็นหยัง ตีก็เลยบอกลาวว่ามันเป็นเรื่องปกติ อยู่เมืองไทยอยู่ไสเขาก็เอา เจ้าก็เฮ็ดแบบนี้แหละ ตีว่าจั่งซี้เนาะ บัดทีนี้ลาวก็เลยบอกว่าลาวรู้สึกบ่ค่อยดีนะคะ รู้สึกบ่ค่อยโอเคกับแบบนี้จั่งซี้เนาะ ตีก็ว่าบ่เป็นหยังดอก เดี๋ยวรักษาเสร็จทุกอย่างโอเคแล้ว มันก็กลับ ก็เอากลับใส่ไปคือเก่าจั่งซี้นะ ก็มาใช้ชีวิตปกติเนาะ นั่นล่ะค่ะ ก็พ่อใหญ่ก็เลยเว้าเหตุผลที่ว่าที่แรกนั้นตกลงคุยกันกับหมอรอบแรกนั้น หมอว่าจะใช้วิธีใส่ส่องกล้องแล้วก็ผ่านะคะ ซึ่งมันจะเป็นการรักษาระยะที่แบบสั้นเนาะ แบบว่าบ่ต้องใช้เวลาโดนนะในการรักษา แล้วก็สิแผลเผลอหยังซี้ก็สิกลับมาเร็วจั่งซี้ค่ะ ดีขึ้นเร็วจั่งซี้นะ ความหมายของเพิ่นเนาะ เออ แล้วก็มาเว้าให้ตีฟังแบบนั้นนะคะ แต่สรุปแล้วรอบนี้หมอต้องเปลี่ยนแผนเนาะ หลังจากที่ผ่าเข้าไปแล้วหมอต้องเปลี่ยนแผนในการผ่า เพราะว่าลำไส้ที่ลาวมีตรงที่ลาวมีเชื้อนะคะ ก่อนหน้านี้ลาวจะไปยิงแสง ยิงสายแสงเนาะค่ะ ทุกมื้อเนาะ ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งนะคะ แล้วตรงเนี่ยมันเป็นเหมือนมันไหม้นะคะ มันไหม้แผลไอ้ตรงอันเนี้ยมัน คือมันไหม้เนาะ นั่นละ เพิ่นก็เลยก็สิใช้เวลาในการ กว่า กว่าแผลมันจะกลับมาฟื้นฟูนะคะ กลับมาดี กลับมาสมานกัน กลับมาต่อกันได้ คือตอนนี้นะ ตอนนี้แผลตรงหั้นมันไหม้นะคะ คือเนื้อมันตายว่าซั่นเถาะ ไอ้ตรงหั้นเนาะ คือเพิ่นฉายแสงไปเนาะ เนื้อมันก็ตายจั่งซี้ค่ะ เพิ่นก็ตัดออก ตัดออกแล้วก็ต้องรอแผลมันดีขึ้นเนาะ แล้วค่อยสิเอามาเชื่อมกันต่อกันได้ว่าซั่นว่า ตอนนี้มันก็เชื่อมกันบ่ได้เนาะ เพราะว่ามันไหม้นะคะ นั่นล่ะ แล้วมื้อนี้ติ๊กก็รอฟังข่าวอยู่ ฟังข่าวว่า เข้าไปเบิ่งโทรศัพท์ก็บ่เห็นออนเนาะ ก็คิดว่า เออ ลาวคงจะยังนอนอยู่หรือว่านั่น ถ้าเกิดว่าลาวตื่นก็คงจะโทรหาสิค่ะ ไอ้เฮานะคะ ผู้เป็นเมียเนาะ บ่ได้ไปเห็น บ่ได้ไปอยู่นำเนาะ เฮาก็สิคิดแน่แหละเนาะค่ะ คิดว่า เออ เป็นจั่งใด แบบกังวลใจนะ ว่า เออ มื้อนี้เขาเฮ็ดอิหยังให้ มื้อนี้เขาเฮ็ดจั่งใดจั่งซี้นะคะ นั่นล่ะ ก็คิดอยู่ แต่ว่าเฮาก็บ่ได้คิดแบบว่า บ่ได้คิดคือตอนรอบแรกที่ฮู้ว่าลาวเป็นน่ะนะคะ ตอนนี้ก็ฮู้ว่า เออ ลาวได้รักษาแล้ว จักหน่อยลาวก็ดีขึ้นจั่งซี้นะ นะคะ ก็ใช้เวลา ลาวบอกว่ากะๆ ไว้ประมาณ ถ้าบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงเนาะ อีกประมาณอีกอาทิตย์หนึ่ง หรือว่า 5 มื้อนี่ล่ะ ภายในช่วงระยะเวลานี้ล่ะค่ะ ก็สิได้ออกจากโรงพยาบาลเนาะ อันเมื่อวานค่ะ เพิ่นว่าหยังเกาะ เขาเจ้าบล็อกหลังอะนะคะ บล็อกหลังแล้วทีนี้มันบ่มีความรู้สึกตั้งแต่ตรงเอวไปถึงข้างล่างเลยเนาะ ก็เลยบอกเมียว่า ฉันบ่มีความรู้สึก เออ เดี๋ยวมันหาย เดี๋ยวยามันหมดฤทธิ์ มันก็มีความรู้สึกเองล่ะ <laughs> ทางติ๊กก็เว้าให้ลาวแบบ เออ ก็หลังจากนั้นก็เริ่มยิ้ม เริ่มหัวได้ เริ่มหยอกเมียได้จั่งซี้นะคะ ก็เห็นสีหน้าสีตาเพิ่นดีขึ้น ก็หายห่วงไปเนาะ ตอนแรกก็เป็นกังวลอยู่ หน้าซีดหน้าเซียว ติ๊กยังคิดอันนี้ให้ลาวอยู่เด้ค่ะ ว่า เคืองใจให้ลาวอยู่ว่า ก่อนหน้าที่ลาวสิไปผ่าตัดเนี่ย ลาวก็น่าจะโทรมาบอกติ๊แหน่จักหน่อยว่า เออ ติ๊ เดี๋ยว อัน ฉันบ่ได้โทรหาเธอเด้อ ช่วงนี้ฉันจะเข้าการผ่าตัด รับการผ่าตัด ก็บอกติ๊แหน่ อันนี้หายไปทั้งมื้อเนาะจ้ะ ตัวติ๊เองติ๊ยังบ่รู้เลยนะคะ ว่าลาวจะได้ผ่าตัดเอามื้อวานเนาะ บ่ฮู้นะคะ คิดว่าจะไปนอนโรงพยาบาลแล้วก็ อัน หมอให้กินยาระบายแบบถ่ายของเสียออกจากลำไส้นะคะ แล้วก็จะได้นอนโรงพยาบาล เพราะว่าในการแบบว่าบ่ต้องเดินทางไปแต่เช้าจั่งซี้นะ ก็ให้ไปนอนโรงพยาบาลจั่งซี้ค่ะ จั่งใดได้เพิ่นลักผ่ากันแล้วจั่งซี้นะ <laughs> ติ๊กก็เลย โอ้ย เธอก็บ่บอกฉันแน่เนาะ แต่ว่าก็บ่กล้าเว้าให้ลาว บ่กล้าเว้าให้ลาวดอกว่า แต่ว่าไอ้ตัวเฮาน่ะคิดเองว่า เออ แทนที่สิบอกเฮาแน่ว่า เออ ฉันจะต้องผ่าตัดมื้อนี้เด้อ จั่งซั้นจั่งซี้ อันนี้เฮาก็บ่ฮู้เรื่อง จนผ่าตัดแล้ว จนลาวฟื้นน่ะค่ะ โทรหาเมียเนาะ เห็นหน้าลาวรอบแรกก็ โอ้โห น้ำตาก็แทบจะไหลเนาะ แต่ลาวบอกว่าฉันเพิ่งฟื้น ว่าซั่นว่า ฉันทุกอย่างฉันโอเคเนาะ ทุกอย่างโอเค แต่ว่าเขาเจ้าก็ยังบ่ได้ออกจากไอ้ห้องผ่าตัดเด้อค่ะ เขาเจ้าหมอบอกว่าให้รอดูอาการอีกคืนหนึ่งเนาะค่ะเนาะ ค่อยจะให้ออกจากห้องผ่าตัด ถ้าเกิดว่าบ่มีหยัง บ่มีอาการหยังแทรกซ้อนนะคะเนาะ ภาวะแทรกซ้อนอิหยังกะสิได้ออกย้ายห้องมาอยู่ห้องพักฟื้นมื้อนี้นะคะ คิดว่าเนาะ นั่นล่ะจ้ะ เอาค่ะ วันนี้ก็มาอัปเดตสถานการณ์อาการของพ่อใหญ่เนาะ เพราะว่าพี่น้องหลายผู้หลายคนก็ยังถามไถ่เข้ามาเนาะค่ะเนาะ แล้วก็หลายผู้หลายคนเนาะค่ะ ก็ยังบ่ฮู้เนาะจ้ะว่าพ่อใหญ่เป็นอิหยังคือต้องได้การผ่าตัด พ่อใหญ่เป็นมะเร็งลำไส้เนาะค่ะเนาะ ก็โชคดีว่าฮู้โตเร็วเนาะค่ะ ฮู้โตเร็ว ก็ตี้ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจนเนาะค่ะ โรคภัยห่างไกล โรคภัยไข้เจ็บเนาะ เรื่องแบบนี้นะคะ เรื่องโรคภัยไข้เจ็บบ่มีไผอยากให้เกิดขึ้นกับผู้ใดจักคนเนาะค่ะ แต่เกิดขึ้นแล้วเฮาก็สิ่งสำคัญคือกำลังใจนะคะ ถ้ากำลังใจดีเฮาก็มีกำลังใจต่อสู้เนาะ ถ้าผู้ใดว่ากำลังใจบ่สำคัญนี่ ตี้เถียงเลยจ้ะ กำลังใจนี่สำคัญคักเด้เนาะ ว่าแต่เพิ่นบ่ต้องการหยังดอกค่ะ คนป่วยเนาะ ต้องการอย่างเดียวคือกำลังใจ เฮาก็ซ่อยหยังเพิ่นบ่ได้เด้ ยามเพิ่นเจ็บเพิ่นปวดจั่งซี้ เฮาสิไปกินยาแทนเพิ่นมันก็บ่เซาเด้ค่ะ กำลังใจเท่านั้นนะคะ ที่เฮ็ดให้เพิ่นสู้ต่อเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ คลิปวิดีโอนี้ตี้ลาไปก่อนเนาะค่ะเนาะ จะเก็บฟืนต่อนะคะ เอาไปไว้ข้างในเนาะ เดี๋ยวก็ต้องสั่งเพิ่นมาอีกเนาะค่ะ เพราะว่าอย่างตี้ช่วงนี้อากาศเพิ่นหนาวเนาะค่ะ แล้วทุกอย่างฟืนเฟือนเนี่ยค่ะ ตี้ต้องเก็บเอง เมี้ยนเองเนาะ เพราะว่าพ่อใหญ่ตอนนี้ก็คือลาวจะเฮ็ดหยังบ่ได้หลายแล้วเนาะค่ะ พวกฟืนหยังซี้ตี้ต้องทยอยเก็บเข้าไปไว้เนาะ นะคะ แล้วก็เฮ็ดเองจ้ะพี่น้อง ชีวิตมันต้องสู้นะคะ เว้าหลายแล้วจ้ะ ไปก่อนค่ะพี่น้อง ขออนุญาตเฮ็ดงานต่อเด้อจ้ะ ดี คลิปนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย